สวัสดีครับ ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 วันนี้พามาชมรถไถตัวเล็กรุ่น ZB1-15 เป็นรถไถเก่าญี่ปุ่น ขนาดเล็ก เหมาะสำหรับใช้พื้นที่น้อยๆ ประมาณ 5-10 ไร่ ใช้เข้าร่องอ้อย เข้าสวน แบบกระทัดรัด ตัวนี้จะเป็นโฟร์วีลขับเคลื่อน 4 ล้อ ระบบหางแมนนวลธรรมดา เครื่องดีเกียร์ดี ท้ายดี ความกว้างของล้อหน้าประมาณ 93 เซน ความกว้างล้อหลัง 105 เซน คันนี้ขายอยู่ในราคาหน้าร้าน ตัวรถพร้อมโรตารี่ราคา 100,000 บาท แต่ถ้ารับเป็นตัวรถอย่างเดียวราคา 95,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าต้องการเสริมอุปกรณ์เพิ่มเติมมาคุยกันได้ครับ ทางร้านจัดส่งฟรี 200 กิโลแรก โดยรถสไลด์ของเฮียคำป้อม รถยกรถสไลด์ จัดส่งทั่วไทยปลอดภัยหายห่วง ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียด ได้ที่เบอร์ 0954249698 หรือมาเที่ยวชมรถไถหน้าร้านได้เลยครับ ย้ำนะครับ ราคามีไว้ต่อรองขอบคุณครับ ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 ตั้งอยู่ที่ตำบลตะเคียน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ